รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการถิ่นฐานบ้านเกิดคลองด่านบ้านเราค่ะ ฉันนางสาวชมพูนุชนิลกร
ดิฉันนางสาวพรพิมลชูฤทธิ์ค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของหอย หอย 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 แล้วก็หอยค่ะ แล้วหมูรู้ไหมจ๊ะว่ารายการของเราวันนี้มีชื่อตอนว่าอะไร
ตอนอะไรเหรอจ๊ะแบม
เอ้าก็ตอนหอยไฮโซอยู่ที่ไหนยังไงนะจ๊ะหมู
เดี๋ยวก่อนนะทำไมถึงต้องเป็นหอยไฮโซด้วยล่ะ
อ้าวหมูนี่ไม่รู้อะไรเลยนะ ก็เพราะว่าหอยเนี่ยมันอยู่ในวังไงล่ะ
อ๋อ ที่เรียกว่าวังหอยใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะพาทุกท่านไปบุกสถานที่จริงกันเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะคะ พวกเราสองคนต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าลงไปทั้งอย่างนี้ก็จะเปิดเปื้อนเลอะเทอะค่ะ
ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันว่าเราไปกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสถานที่ของวังหอยแครงกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของพวกเราสองคนค่ะ
ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าในเนี่ยจะมีหอยกี่ล้านหลายล้านตัวเลยนะคะเนี่ย
ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังรอผู้รู้ที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้รอบรู้เกี่ยวกับเรื่องหอยแครงแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือพี่วันชัยทองเปอร์หรือพี่จอมของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอถามพี่จอมก่อนเลยว่าทำไมพี่จอมถึงเลือกมาทำอาชีพเนี่ยค่ะ
ก็เป็นคนที่นี่แล้วทำมาตั้ง สมัยปู่ย่าตายายรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เลย ทอดกันมา
ค่ะ
บ่อ
แล้วระยะเวลาในการเลี้ยงหอยแครงเนี่ยอืมต้องใช้เวระยะเวลาขนาดไหนคะ
ก็แล้วแต่เราปล่อยตัวหอย ถ้าลูกหอยที่เรามาปล่อยตัวมันเล็กอย่างลูกหอยเราที่เรามาปล่อยมาสี่ร้อยตัวโล เราก็ต้องเลี้ยงประมาณถึงหกเดือน ถึงจะเอาขึ้นขายได้
แล้วหอยแครงเนี่ยมีเพศผู้เพศเมียอะไรอย่างนี้มีแบ่งแยกไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีอ๋อคือรวมกันไปหมดเลย
ก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วขั้นตอนในการเลี้ยงหอยล่ะคะ
ตอนในการเลี้ยงหอยก็
เวลาเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเลี้ยงก็ธรรมชาติก็ซื้อลูกหอยมาแล้วก็มาปล่อย ไปตามเตียนนะแถวตามบ่อเนี่ย
อ๋อ ให้มันเจริญเติบโตเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไม่ต้องมีให้อาหารอะไร
อ๋อ
อ๋อตามธรรมชาติ
อ่า
ค่ะแล้วอุปสรรคในการเลี้ยงเนี่ยมีมีบ้างไหมคะ
ก็มี
อย่างเช่น
น้ำจืด ช่วงหน้าฝน ถ้าหอยเราโตไม่ทันขึ้นช่วงหน้าฝนนี่จะอันตรายมาก
คือหอยจะตายเหรอคะ
หอยจะตายถ้าฝนลงหนัก
คือตรงนี้นี่ไม่มีวิธีแก้เลยใช่ไหมคะ
ๆมันก็ อยู่ที่ว่า ปีไหนที่ว่าฝนจะลงน้อยลงมากอะไรอย่างเงี้ย วิธีแก้ไม่มี
อย่างนี้ก็ต้องมีขาดทุนมีกำไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเวลาสมมุติเราลงหอยไปเนี่ย แล้วเวลานำไปขายเนี่ยกำไรเยอะไหมคะ
ก็แล้วแต่ถ้าหอยเราคุณภาพได้มาลูกหอยมาคุณภาพดี เลี้ยงหอยติดดีมันก็ได้กำไรเยอะ ถ้าปีไหนซื้อมาบางทีซื้อเข้ามาเนี่ย สามร้อยโลเงี้ยมันตายไปปล่อยไปมันตายไปสักร้อยโลเหลือสองร้อยโลเราก็ได้กำไรน้อยแต่บางปีซื้อมามันก็ไม่ตายเลย
แล้วเวลาเราเอาไปขายขายยังไงคะ
ก็งมขึ้นงม
คิดคิดคิดเป็นเงิน
จ้างเขาจ้างเขามางมเราไปขายเขาเนี่ยอย่างเราขึ้นมาแปดสิบโล โลละสามสองบาทเราก็จ้างเขาคนงมโลละสองบาท เฉลี่ยแล้วโลละสามสามสิบบาท
แล้ว น้ำหนักหอยเวลาเราคัดเลือกเนี่ยเราดูตัวยังไงคะ
ตัวโลได้สักโล กว่าตอนนี้โลนึง หอยมันได้กี่ตัวแล้ว ถ้าได้ประมาณสักเจ็ดสิบห้าแปดสิบนี่ก็จะเอา
อืม
จะได้ราคา
แล้วเวลาเราเราไปเอาหอยจะเอาหอยมาลงบ่อเนี่ยเราไปติดต่อที่ไหนคะ
ต่อกับแม่ค้าที่เราไปขาย
อ๋อติดต่อคือมันยังเป็นลูกหอยตัวเล็กๆอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นลูกหอยตัวเล็ก เล็กมาก ตัวขนาดบางที เท่ากับไม่ถั่วดำ
เป็นคน
อ่าแล้วก็เราก็มาเลี้ยงประมาณสี่ห้าเดือน
คือเล็กเลย
นี่เลี้ยงปล่อยไว้สองเดือนกว่าแล้ว ปล่อยไว้
อันนี้สองเดือนกว่า
อ่า
เอ่อเวลาเวลาเราลงหอยไว้เนี่ย ใช้เวลากี่เดือนคะ
ก็ ประมาณ สี่ห้าเดือน จะขึ้นได้
สี่ห้าเดือน แต่หน้านี้ก็คือยังไม่ไม่ไม่ใช่หน้าที่หอยจะเอาขึ้นมาใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช่
อืม
แล้วการเลี้ยงหอยแครงเนี่ยค่ะเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีเลยป่ะคะ
ก็ถ้าบ่อเขาเก็บน้ำดีๆก็เลี้ยงได้ตลอดทั้งปีแต่อย่างบ่ออย่างนี้ บ่อมันเล็กมันเลี้ยงได้ปีละหน
ปีละหน
เพราะว่ามันต้องหนีฝนด้วยถ้าฝนตกปุ๊บหอยจะตาย
แล้วเออหนูทราบมาว่า เวลาเจอน้ำจืดอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาหอยขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยลงไปใหม่แล้วทีเนี้ยเวลาเราเอาหอยขึ้นมาหอยอยู่บนบกไม่ตายเหรอคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในน้ำ
ไม่มาเข้าขึ้นเขาก็จะเอามาขายเลย
อ๋อคือเอามาขายเลย
น่าเขาจะไม่มีการขึ้นมามาชำไว้บนบกก่อน เพราะว่าถ้ามันอยู่บนบกมันค้างคืนสักสองคืนมันก็จะมีตายแล้ว
ตายก็คือเอาไปขายเลย
ขายเลย
อืม
คือว่าถ้าช่วงฝนลงชุกยังไงก็ต้องขายกี่ตัวเราต้องขายราคาถูกเราก็ต้องขาย ดีฝ่าเราไม่ได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ หนูก็จะขอให้พี่จอมนะคะ ลงไปงมหอยมาให้พวกเราดูว่าตอนเนี้ยนะคะ หอยในบ่อตัวตัวประมาณขนาดไหนได้ไหมคะ
ได้
ค่ะนี่นะคะเป็นหอยที่ประมาณ กี่เดือนคะ
สองเดือน
ประมาณสองเดือนนะคะ ซึ่งยังไม่ถึงเวลางมแต่พี่จอมของเราเนี่ยงมมาให้ทุกๆคนดูก่อนค่ะ
นี่หอยอะไรคะพี่
อ๋อมันเป็นหอยติดมากับหอยแครงเขาเรียกว่าหอยอะไรไม่รู้จักชื่อ
ตัวยังไม่ใหญ่มากค่ะนี่
ค่ะซึ่งถ้าครบสี่เดือนนะคะ ตัวก็จะใหญ่กว่านี้แน่นอนค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณพี่วันชัยทองเปิ้ลมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสาระดีๆในวันนี้ที่พวกเราสองคนได้นำมามอบให้ค่ะ
และดิฉันคิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเต็มอิ่มกับเรื่องของหอยแครงแน่นอนค่ะ ทุกคนเนี่ยคงจะได้รู้จักทุกแง่ทุกมุมของหอยแครงกันใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันนี้รายการถิ่นฐานบ้านเกิดคลองด่านบ้านเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โอของด้านบ้านเรา โอ้โอของด้านบ้านเรา มีปลา มีหอยปะปนกันไป จะไปไหนของด้านบ้านเรา จะไปไหนของด้านบ้านเรา โอ้โอของด้านบ้านเรา โอ้โอของด้านบ้านเรา มีปลา มีหอยปะปนกันไป จะไปไหนของด้านบ้านเรา จะไปไหนของด้านบ้าน